สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแม่วองโฟนกุปรุบคุณเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ วันนี้เป็นวันดีพี่น้องเป็นวันเกิดของหนุ่มสุรินทร์นะครับผม ครบรอบ อายุ47ขวบพี่น้อง47ปีนะครับผม ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับบุญท่อน ยายบุญนะครับแม่หนุ่มสุรินทร์นะครับ ที่เลี้ยงดูหนุ่มสุรินทร์มาทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นสอนมันเป็นคนดีนะครับเนาะดูแลครอบครัวขอบพระคุณแม่มากๆเลย ที่มีมือนี้นะครับผม แม่ก็ มื้อวันเกิดของลูกนะครับเนาะแม่ก็โอ้ ฝากท้องตั้ง9 เดือนคลอดลูกทั้งเจ็บทั้งปวดทรมานนะครับก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆขอให้คุณแม่บุญท่อนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆแสนนานนะครับผมเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกๆหลานๆนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณแม่บ้านนะครับผมที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เคียงข้างกันมา26 ปีพี่น้องกับแม่บ้านนะครับภรรยาหนุ่มสุรินทร์นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณลูกชายลูกสาวนะครับที่ เป็นบ่าวเป็นสาวเลยพี่น้องที่ เป็นกำลังใจให้พ่อให้แม่ที่สู้งานนะครับเพื่ออนาคตของลูกของเต้านะครับพี่น้อง แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้เลยก็ขอบคุณนะครับเฒ่าแก่ใจดีมากๆนะครับเฒ่าแก่กับเจนะครับผม ซึ่ง ได้ร่วมงานกันได้4 เดือนพี่น้องแต่เพิ่นฮักคือน้องคือนุ่งอีหลีพี่น้องนี่จึง คิดว่าสิบ่พ่อเฒ่าแก่ที่ดีๆ <laughs> คือเขาแล้วนะครับอันนี้โอ้โหใจดีมากๆพี่น้อง4 เดือนเพิ่นก็ให้เงินพิเศษทุกอย่างนะครับอาจสิบ่เยอะแยะแต่ว่าเพิ่นให้ เป็นกำลังใจคนทำงานนะพี่น้อง เพราะว่าปีใหม่นี่เพิ่นก็ ขึ้นเงินเดือนให้อีกก็บ่หลายพี่น้องเงินเดือนหนุ่มสุรินทร์กับแม่บ้านบ่หลายครับบอกตรงๆว่าบ่หลายแต่ว่าเฮาก็ ยินดีนะครับดีใจพี่น้องบอกง่ายๆดีใจที่เพิ่นดูแลใส่ใจทุกอย่างคัก กินข้าอยากอิหยังอยากอิหยังเพิ่นก็ให้เงิน ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องให้ไปซื้อกิน แล้วก็ ที่หลับที่นอน ตู้เตียงซื้อมาให้หมดเพิ่นดูแลดีมากพี่น้องอยู่กัน4 เดือนโอ้กราบขอบคุณเฒ่าแก่ทั้งเจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องในครอบครัวนะครับที่ซอยเหลือย่ำทุกอย่างเดือดร้อนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับที่อวยพรให้หนุ่มสุรินทร์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มาพี่น้อง จวดกันพี่น้องมาเป่าเค้กละบัดนี้ ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้น47ก็ ใส่4 ดอกกับหม่องกลางอีกดอกหนึ่งพี่น้องนะครับ มาครับมาครับ โอ้โหสวยงามเท่าแก่จัดให้พี่น้องโอ้เอียงขางก่อน เท่าแก่จัดให้ทุกอย่างพี่น้องโอ้โหสุดยอดมากๆเท่าแก่ขอบพระคุณมากๆทั้งพี่น้อง FC ทุกท่านทั้งในครอบครัวนะครับแล้วก็เท่าแก่ขอบคุณมากๆ เป่าเลยนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงนะครับผมเป่าเค้กเรียบร้อยพี่น้อง นะครับ พอดีแม่บ้านจัดให้พี่น้องง่ายๆครับผม แม่บ้านจัด ก้อยกุ้งพี่น้องพอดีอันสั่งกุ้งไปนะครับสีสั่งอันใส่ใหญ่มากไม่ได้ใส่กลางพี่น้องก็เลยให้แม่บ้านเพิ่นก้อยนะครับแม่บ้านเพิ่นก็จัดก้อยให้แล้วก็ นี่ครับ เห็ดเข็ม ชุบไข่ทอดนะครับไม่ใช่แป้งทอดชุบไข่ทอดนะครับแล้วก็สั่งไก่ทอดมาใหม่ๆร้อนๆพี่น้อง มีน้ำจิ้มแต่เบานะครับผม ก็ นี่ครับผม บูดองครับผม บูภาษาเกาหลีเนาะ บ้านเท่ากับหัวไชเท้าแหละครับหัวไชเท้าดองพี่น้อง ก้อยกุ้งก็ มีผักแก้มสลัดกะหล่ำนะครับผม บ้านฉลองวันเกิดกระหนุ่มสุรินทร์พี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผมขออนุญาตนะครับน้ำซ่า จวดน้ำกันพี่น้องฉลองวันเกิดกระหนุ่มสุรินทร์ครับครบ47ขวบพี่น้อง47ปีเต็มเลยครับผม11กุมภาพันธ์65นะครับ47ปีเต็มนะครับผม นี่ครับ สั่งไก่ทอดเกาหลีมาแบบฮ้อนๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตจวดก่อนพี่น้อง มาว่าหลายพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน ก่อนอื่นก็ขอ ฉลองวันเกิดก่อนครับผม โอ้โห เสียงดัง ฟังชัดพี่น้องมาครับแซ่บๆน้ำกัน ฉลองวันเกิดหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง ก้อยกุ้งครับผม แซ่บมาก สมอำลำ แซ่บๆเหมือนกันครับผม แม่บ้านจัดให้ชุดใหญ่วันเกิด ก้อยกุ้งจานบางใหญ่พี่น้องไก่ทอดอีก สั่งไก่มาอีกตัวหนึ่ง มาครับแซ่บๆเหมือนกัน ผักแกบกะหล่ำ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบนะครับผม ผู้ที่กินดิบกับมาจวดทำกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง จับมากสดมาก จวดทำกันพี่น้อง แซ่บมาก เกิดปีนี้ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆนะครับเนาะ สมหวังทุกอย่าง นี่คือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับผม ซุปไข่ นี่ตัวนี้แซ่บพี่น้อง ไก่ ทอด ปวดกรอบๆด้วยพี่น้อง สั่งมาแบบร้อนๆเลย มาจวดน้ำกันพี่น้อง ร้อนๆกรอบๆพี่น้อง นี่ ไม่เท่าดอง น้ำจิ้มก็มีนะพี่น้องแต่หนุ่มสุรินทร์โบราณ มันหวานไม่ค่อยมัก จัด ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้อง สั่งมา2 กิโลพี่น้องกุ้ง บ้านแกะเฮ็ดโอ้ สั่งใส่ไงเดี๋ยวใส่กลางพี่น้อง พริกหน่อย ที่เด็ดเลยพี่น้องแซ่บมาก กุ้งสดมาก จะได้ใส่กลางพี่น้อง อร่อยมาก มาฉลองวันเกิดน้ำกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง สุขใจนะเท่า กินให้แซ่บนอนให้หลับ ไม่แห้งสำคัญมาพี่น้อง ว่าสิบ่พอเถ้าแก่ดีๆคือเขาแล้ว พ่อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทำงานทำกัน4 เดือน มาจัดเค้กก้อนบางใหญ่มาให้เลย ดีใจแฮะ นี่ไว้ก่อนพี่น้องนี่ของแซ่บกินให้พี่น้องชมก่อน ก้อยกุ้ง ใส่กลางๆครับพี่น้อง แซ่บมาก รสชาติ นัวมาก แซ่บกันครับผม บ่ว่าหลายพี่น้อง10 กว่านาที แซ่บไปดีแซ่บไปดี ยำ กรุบๆเลย อร่อยมาก คือกุ้งครับ ก้อยกุ้งพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ครับเขาเยอะแยะเลยพี่น้องวันเกิดหนุ่มสุรินทร์นะครับผม ครับผมก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับผมก็หนุ่มสุรินทร์ขออวยพรให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสมหวังทุกอย่างนะครับผม เฮงๆรวยๆเจริญหน้าที่การงานการเงินนะครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ